สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RZ Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสตำนานแห่งความหรูหราจากญี่ปุ่น รถยนต์ที่ไม่ได้สร้างมาเพียงเพื่อขับ แต่สร้างมาเพื่อให้รู้สึกถึงความสง่างามและเกียรติยศในการเดินทาง รถคันนี้คือสิ่งที่ผู้นำนักธุรกิจระดับสูงและชนชั้นสูงในญี่ปุ่นเลือกใช้มายาวนาน และตอนนี้มันได้ก้าวสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีและความประณีต นี่คือ Toyota Century 2026 Toyota Century ไม่ใช่รถที่โดดเด่นด้วยความฉูดฉาดเหมือนรถหรูจากยุโรป แต่มันโดดเด่นด้วยความสง่างามที่เรียบง่าย สงบและมีรายละเอียดที่แสดงถึงความลงทุนในงานช่างฝีมือทุกจุด Toyota Century 2026 ยังคงเก็บจิตวิญญาณนี้ไว้ครบถ้วน แต่ได้ถูกพัฒนาให้สอดคล้องกับยุคสมัยของความเงียบ เทคโนโลยีและความสะดวกสบายในระดับสูงสุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกรถถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่เน้นความนิ่ง สมดุลและมีน้ำหนักภาพทางสายตาอย่างชัดเจน กระจังหน้าแบบสแตนเลสขัดเงาพร้อมลวดลายแบบชิกิโกะที่เป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดแบบ Adaptive 4 Beam ที่ให้แสงสว่างแม่นยำแต่ไม่แยงสายตา ความเฉียบแต่สุภาพของตัวรถทำให้เมื่อมันปรากฏบนถนน ทุกสายตาจะมองด้วยความเคารพมากกว่าความตื่นเต้น ตัวถังใช้โครงสร้างแบบ High Rigidity Steel เสริมด้วยอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความมั่นคง การประกอบตัวรถจำนวนหนึ่งยังเป็นงานทำมือโดยช่างฝีมือทาคุมิผู้ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน และมีเพียงไม่กี่คนในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานบนรถรุ่นนี้ หัวใจของ Toyota Century 2026 คือเครื่องยนต์ไฮบริด V6 ขนาด 3.5 ลิตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้กำลังรวมประมาณ 400 แรงม้าระบบขับเคลื่อนแบบ AWD ที่ปรับแรงบิดได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวล เงียบและมีเสถียรภาพสูงสุด การเคลื่อนของรถรุ่นนี้เงียบราวกับลอยอยู่บนอากาศ ต้องขอบคุณระบบ Active Noise Control และฉนวนกันเสียงรอบห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างละเอียด ตั้งแต่พื้นรถผนังประตูไปจนถึงแผงหลังคา เพื่อให้ไม่มีเสียงรบกวนเล็ดลอดเข้ามาแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อปิดประตูแล้วความเงียบของห้องโดยสารให้ความรู้สึกราวกับอยู่ห้องส่วนตัวของโรงแรมหรู ระบบกันสะเทือนเป็นแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงและความแข็งนุ่มได้อัตโนมัติ สร้างความสบายในทุกความเร็วแม้บนถนนที่เป็นหลุมบ่อ ตัวรถยังมาพร้อมระบบ 4 Wheel Steering ที่ช่วยให้เลี้ยวได้ในพื้นที่แคบได้ง่าย แม้ตัวรถมีขนาดใหญ่ มาถึงภายในห้องโดยสารนี่คือจุดที่ Toyota Century 2026 แสดงความสง่างามอย่างเต็มรูปแบบ ภายในถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่แห่งความเงียบ สบายและความสงบที่สร้างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังได้พักผ่อนอย่างสูงสุด วัสดุหลักเป็นผ้าไหมญี่ปุ่นและหนังแท้คุณภาพสูง พรมพื้นหนาพิเศษเพื่อซับแรงสั่นสะเทือน และการตัดเย็บทุกเส้นทุกมุมยังคงใช้แรงงานมนุษย์เพื่อรักษาคุณค่าทางงานฝีมือ เบาะหลังแบบ Executive Lounge Seat ปรับด้วยไฟฟ้าเต็มระบบสามารถเอนนอนได้เกือบเท่าที่นอน พร้อมที่รองขาและระบบนวด 5 โหมดเบาะเองยังมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศในตัว ผู้โดยสารสามารถควบคุมอุณหภูมิ แสงสว่างผ้าม่าน และระบบความบันเทิงผ่านจอควบคุมส่วนตัวที่ติดอยู่ที่พนักวางแขน หน้าจอสำหรับความบันเทิงด้านหลังขนาด 14 นิ้วพร้อมระบบเสียง Hi-Res จาก Yamaha ที่ถูกปรับจูนให้เข้ากับลักษณะเสียงของห้องโดยสาร Toyota Century ไม่ใช้เสียงดังเพื่อความเร้าใจ แต่ใช้เสียงที่นุ่มลึกสมดุลและไพเราะเหมาะสำหรับการผ่อนคลาย แผงควบคุมหน้ารถเรียบง่าย ไม่เน้นความหวือหวาจอแสดงผลกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แต่การนำเสนอ UI เน้นความคลาสสิกและสะอาดตาเพื่อลดความวุ่นวายทางสายตา Toyota Century ต้องการให้ผู้ขับรับรู้ว่าตัวรถถูกควบคุมได้ง่าย และมั่นใจโดยไม่ต้องมีข้อมูลที่เกินความจำเป็น ด้านความปลอดภัยโตโยต้าติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินเท้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมเรดาร์ และระบบช่วยควบคุมเลนนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับอารมณ์และความเหนื่อยของผู้ขับผ่านกล้องภายในห้องโดยสาร Toyota Century 2026 ไม่ใช่รถที่ผลิตจำนวนมากการผลิตถูกจำกัดเพื่อรักษาคุณค่าของแบรนด์และมาตรฐานการประกอบระดับสูง ประเทศที่ได้จัดจำหน่ายหลักคือญี่ปุ่น โดยจะมีการส่งออกจำนวนจำกัดไปยังบางประเทศ เช่นจีนและตะวันออกกลาง การสั่งซื้อจำเป็นต้องมีระยะเวลารอ เพราะช่างฝีมือทาคุมิ ไม่สามารถเร่งงานได้เนื่องจากการตรวจสอบคุณภาพของรถแต่ละคันต้องละเอียดมาก สำหรับผู้ที่ต้องการรถที่สะท้อนความสำเร็จ ความมั่นคงและความสง่างาม Toyota Century ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อโชว์ความรวย แต่มันถูกสร้างมาเพื่อแสดงความธรรมดาที่สูงค่า ความเรียบที่มีความหมายและความหรูหราที่แท้จริง และทั้งหมดนี้คือ Toyota Century 2026 รถที่ไม่ได้แข่งขันกับใครแต่ยืนอยู่บนเวทีของมันเองเสมอ หากคุณชื่นชอบรีวิวที่ลงรายละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง RZ Auto Review เพื่อจะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ล่าสุด รถหรูและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปที่นี่ RZ Auto Review ช่องสำหรับคนรักรถตัวจริงครับ